ทานด็อกชายเคอิกับลูกตะพาบน้อย นิทานก่อนนอนนิทานคุณธรรม เหตุการณ์เรื่องราวของเด็กชายเคอิกับลูกตะพาบน้อย เด็กชายเคอิเดินเล่นตามคันนาหลังจากช่วยพ่อเก็บเศษไม้ที่ล้มลงเพื่อเป็นฟืนไว้ใช้ที่บ้านพลันสายตาเหลือบเห็นลูกตะพาบน้อยตัวเล็กๆกำลังคลานไปอย่างช้าๆบนพื้นดินที่แห้งแล้งสภาพครุขระเศษไม้ที่ใหญ่บ้างเด็กชายเคอิรู้สึกสงสารมัน จึงตัดสินใจเดินตามไปดูว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปไหน ลูกตะพาบน้อยเดินคลานไปเรื่อยๆผ่านหญ้าแห้งใบไม้ร่วงและก้อนหินมันดูอ่อนเพลียและหิวโหยเคอิค่อยๆเดินตามไปอย่างเงียบๆพยายามไม่รบกวนมัน ในที่สุดลูกตะพาบน้อยก็มาหยุดนิ่งซึ่งอยู่ไกลจากลำธารสายน้ำมันมองเด็กชายเคอิด้วยความหมดแรงคอแห้งด้วยอาการกระหายน้ำอย่างเห็นได้ชัดเคอิรู้ทันทีว่ามันกำลังกระหายน้ำอย่างมากเขาจึงรีบวิ่งไปตักน้ำใสๆลำธารขึ้นมาใส่ถังน้อยๆที่พอหาได้บริเวณนั้นแล้วรีบวิ่งกลับไปหาตะพาบน้อยที่รอคอยอยู่ ลูกตะพาบน้อยมองดูน้ำในถังเล็กๆที่เคอิยื่นตั้งไว้ให้ดื่มด้วยความสงสัยแต่แล้วมันก็ตัดสินใจยื่นคอออกมาจิบน้ำอย่างอร็ดอร่อยมันดื่มน้ำจนอิ่มท้องรู้สึกสดชื่นขึ้นมาก เคอิยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้ช่วยลูกตะพาบน้อยเขารู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งดีๆให้กับสัตว์ตัวเล็กๆนี้ แต่แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นลูกตะพาบน้อยคลานลงไปในสระน้ำและเมื่อมันโผล่ขึ้นมาแสงวิบวับก็เปล่งประกายออกมาจากปากของมัน เคอิยืนนิ่งอึ้งด้วยความประหลาดใจเขายื่นมือไปแตะลูกลำแสงนั้นแสงสว่างจ้าจนเขาต้องหรี่ตาลง ทันใดนั้นลูกตะพาบน้อยก็ปล่อยลูกลำแสงนั้นหลุดจากปากมันหันกลับตัวเดินและหายตัวไปจากสายตาของเคอิไปอย่างรวดเร็ว เคอิยืนนิ่งอยู่กับที่รู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้พบกับเพื่อนใหม่ที่วิเศษขนาดนี้เขาเก็บลูกลำแสงนั้นและเก็บความทรงจำนี้ไว้ในใจและหวังว่าจะได้พบกับลูกตะพาบน้อยวิเศษอีกครั้งในวันข้างหน้า เด็กชายเคอิเดินทางกลับบ้าน เคอิมุ่งหน้ากลับบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความสุขเขาคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อถึงบ้านเขารีบวิ่งไปหาแม่และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังแม่ของเขาฟังด้วยความสนใจและรู้สึกประทับใจในความใจดีของลูกชาย เคอิหยิบลูกลำแสงที่เขาเก็บไว้ให้แม่ดูแสงสว่างก็ได้จ้าไปทั่วทั้งห้องแม่ของเขายิ้มและบอกกับเขาว่าลูกช่างเป็นเด็กที่โชคดีจริงๆที่ได้พบกับเพื่อนที่พิเศษขนาดนี้ เคอิรู้สึกดีใจที่ได้แบ่งปันความสุขกับแม่เขารู้ว่าเขาจะไม่มีวันลืมเรื่องราวของเขากับลูกตะพาบน้อยแสนวิเศษนี้ไปได้เลย เรื่องราวของเด็กชายเคอิและลูกตะพาบน้อยยังคงดำเนินต่อไป เด็กชายเคอิจะได้พบกับลูกตะพาบน้อยวิเศษอีกครั้งหรือไม่เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามอ่านต่อได้ในตอนต่อไป ข้อคิดที่ได้ คุณธรรม การทำความดีนั้นย่อมได้ผลดีเสมอ การแบ่งปันความสุขนั้น ทำให้เรารู้สึกดีใจ การรักและดูแลสัตว์ มิตรภาพ มิตรภาพนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา มิตรภาพที่แท้จริงนั้น จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ ความมหัศจรรย์ โลกยังมีสิ่งมหัศจรรย์รอให้เราค้นพบ สิ่งมหัศจรรย์นั้น อาจเกิดขึ้นได้เมื่อเราไม่ทันตั้งตัว